ขอบคุณครับ วันนี้มี2-3เรื่องนะครับ ในเรื่องแรกนะครับ เป็นประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ฉบับที่ 32 นะครับ เรื่องกำหนดให้พื้นที่ชุมชนช้างคลาน เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ โดยเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากนะครับ เรามีคำสั่งเดิมนะครับฉบับที่ 23 นะครับกำหนดให้พื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับ เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงไปตรวจสอบนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังพบการระบาดของโรคโควิด -19 อยู่ในชุมชนช้างคลานนะครับ ซึ่งทีมสอบสวนโรคพิจารณาได้เห็นว่า เพื่อให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จึงเสนอให้กำหนดการปิดพื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับ ต่อไปอีกนะครับ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ได้มีการประชุมวันนี้นะครับ จึงได้ออกประกาศดังนี้นะครับ ข้อ 1กำหนดให้ชุมชนช้างคลานเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงเป็นเวลา 14 วันนะครับ ข้อ 2 ให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับ เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 นะครับ หากผลการตรวจ เป็นลบนะครับ ให้กักตนเองหรือ home quarantine เป็นเวลา 14 วันครับ ส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับ ให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันเช่นกันครับ ข้อ 3 นะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ งดการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ชุมชนช้างคลานโดยไม่จำเป็นนะครับ เพื่อ ลดความเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดต่อการสัมผัสโรคนะครับ ข้อ 4 นะครับ ขอความร่วมมือให้ประชาชนพื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับ งดการเดินทางออกนอกชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ ข้อ 5 นะครับ ขอความร่วมมือให้งดกิจกรรมการรวมกลุ่มต่างๆนะครับในพื้นที่ ข้อ 6 ให้ศูนย์บริการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่ดำเนินการจัดระเบียบจัดระบบนะครับ ควบคุมติดตามผู้ที่เดินทางเข้าออกในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ทางนี้ในวันที่ 6 กันยายน ถึงวันที่ 19 กันยายน 2014 ครับ